สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง New Update ของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าจากกระแสที่ก่อนหน้านั้น ทีมลูกยางสาวไทยได้พ่ายแพ้ไป สี่ นัด ในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ จนกลายเป็นดราม่า แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยไม่พอใจเป็นอย่างมาก พร้อมเรียกร้องให้โค้ชยะลาออก และต่อมาทางด้านของออมสิน ศศิภาพร จันทวิสูตร หัวเสาทีมชาติไทย ได้รีโพสต์สตอรี่โพสต์หนึ่งว่าทำดีแล้ว แบกโค้ชต่อไปนะ ทำเอาแฟนๆ ต่างก็สงสัยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และก็มีแฟนวอลเลย์บอลรายหนึ่งได้บอกว่ามีจังหวะหนึ่งช่วงขอเวลานอก โค้ชเรียกออมสิน แต่มองไปทางอื่น ทั้งๆที่เจ้าตัวก็อยู่ตรงนั้น อยู่ใกล้ๆ จนต้องดึงแขนโค้ชและบอกว่าหนูอยู่นี่ค่ะ แบบนี้ไม่ได้นะคะโค้ช โค้ชต้องทำการบ้าน จำชื่อนักกีฬาให้ได้ครบทุกคนก่อนจะไปแข่งนะคะโค้ช และต่อมาทางด้านออมสินก็ได้ลงรูปคู่กับคุณแม่ใน ไอ จี ส่วนตัว เพื่อเป็นกำลังใจก่อนลุยต่อในการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ ก็มีแฟนวอลเลย์บอลรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสงสัยอยู่ว่าทำไมคอมเมนต์น้อยจัง มีแต่คนชม ลบคอมเมนต์เก่ง และทางด้านของออมสินก็ได้เข้าไปตอบกลับทันทีว่า อันนี้หนูลงรูปคู่กับแม่ค่ะ เขาคือกำลังใจของหนู หนูรู้ว่าหนูเล่นไม่ดี หนูเอาข้อผิดพลาดมาแก้ไข หนูไม่ได้เก่งแต่ปาก แต่อะไรที่มันเข้ามาในพื้นที่ของหนู หนูก็ต้องปกป้องตัวเองบ้าง พี่จะเกลียดจะด่าอะไรก็ด่าที่อื่น นี่คือพื้นที่ของหนู ซ้อมหนูก็ซ้อมเต็มที่ทุกอย่าง หนูทำมันได้ไม่ดี หนูรู้ตัวเองดีค่ะ ไม่มีใครมาคอมเมนต์ที่ไม่ดี นอกจากพี่คนเดียว ที่ลบ เพราะมันรูปหนูกับแม่หนู แค่คนคนหนึ่งที่อยากได้กำลังใจ ตอนที่แย่ หนูก็ลงรูปแม่หนู หนูผิดอะไรเหรอพี่ ถ้าหนูทำไม่ถูกใจ หรือมันขัดหูขัดตาพี่ พี่บล็อกหนูไปเลยค่ะ แต่อย่าล้ำเส้น พื้นที่ของหนู จะหน้าลอย หน้าเทา หน้าอะไร ก็หน้าของหนู ไม่ชอบก็อย่าเข้ามาค่ะ และต่อมาออมสินก็ได้คอมเมนต์ต่ออีกว่า ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ หนูจะกลับมาแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น ขอโทษที่บางครั้งต้องปกป้องตัวเองในพื้นที่ของหนู ถ้าอะไรที่ผิดพลาดไป ขอโทษด้วยนะคะ จากนั้นก็มีแฟนๆ เข้ามาให้กำลังใจออมสินกันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับบอกว่าหนูเก่งที่สุดแล้ว กอดกอดนะ ทำถูกแล้ว เรื่องเกมกีฬา ตัวน้องรู้อยู่แล้วว่าจะต้องกลับมาแก้ไข แต่บางคนมาว่าจนล้ำเส้น อันนี้ก็เกินไป โตตอบบ้าง ไม่ผิด สู้ๆจ้า และล่าสุดก็ได้มีกระแสข่าวลือออกมาว่า โค้ชยะเตรียมดึงหนึ่งนักวอลเลย์บอลหญิงไทย ช่วยกู้วิกฤตในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สอง สำหรับกนกพรแสงทอง เซตเตอร์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี จากสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทค แจ้งเกิดเต็มตัวจากผลงานในศึกแชมป์โลก ส องพันยี่สิบสาม รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี เมื่อปีที่ผ่านมา ด้วยการรั้งอันดับสอง เซตเตอร์ยอดเยี่ยม จากการเซตสำเร็จ ยี่สิบห้า ครั้ง อย่างไรก็ตามก็ต้องรอการยืนยันอีกครั้งนะคะ และสำหรับโปรแกรม Nation League สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สอง ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พบกับโดมินิกัน เวลา สิบห้า นาฬิกา วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พบกับฝรั่งเศส เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกา วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พบกับจีน เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา วันที่ สอง มิถุนายน พบกับบราซิล เวลา สิบห้า นาฬิกา สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง New Update ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป ขอบคุณค่ะ